ครับ พี่โดมทาครีมนะครับผม เห็นไหมครับ
บอกวิธีการทาครีมดิ
อันดับแรกนะครับ เราต้องล้างหน้าก่อนนะครับ พอล้างหน้าเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะเอาครีมครับ แต้มแต้มแต้มแล้วเราก็ทาครับ ทาไปเลยครับ ทาไม่ให้ทั่วทั้งหน้าครับ ถ้ามึงไม่ทั่วมึงอย่าหยุดทานะครับ ทาให้ทั่วเลยครับ ทาลงมาครับ ทาลงมาถึงจากหน้าลงมาที่คอนะครับ คอมาเทาะมาหน้าอกครับ ลงมาเรื่อยๆครับ ถึงกระดอครับ ทาไปที่กระดอด้วยครับ ทาไป พอทาเสร็จนะครับ มันเริ่มซึม มันเริ่มซึม ปิดครับ ปิด ปิดฝา แล้วเก็บไว้ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนอีกอันหนึ่ง อันนี้ครับ ยาทาแก้สิวครับ แก้สิวนะครับ
ของหมออะไรครับ
อันนี้นะครับ ของคุณหมอกลวัฒน์นะครับ ก็บีบเข้าไปแล้วก็ทาไป ปึ้ง ทาไปครับ ทาไป ทาไป ถ้ามีสิวที่หน้าทาที่หน้าครับ มีสิวที่หน้าอกทาที่หน้าอก มีสิวที่หลังทาที่หลัง มีสิวที่กระดอทาที่กระดอนะครับ ถ้าต่ำลงไปอีกมีสิวที่ไข่ทาแม่งที่ไข่ครับ ถ้ากลัวสิวเพิ่มขึ้นทาแม่งลงไปที่ขากันเอาไว้ด้วยนะครับ การสิวมันจะขึ้นขานะครับ พอทาเสร็จแล้วยังไม่พอครับ ยังไม่พอ หล่อยัง หล่อแล้วนะครับ อ๋อ หล่อยิ่งกว่าพี่โดมอีกครับ โดมนี่ชิดซ้าย อันนี้ไม่ได้เมานะครับไม่ได้เมา
โดมชิดซ้าย
อันนี้ไม่ได้เมานะครับ
เคนธีรเดชชิดขวาใช่ไหม
ใช่แล้วถูกต้องนะครับ อันนี้ไม่ได้เมา ก่อนที่ใจนี่ก็กินเหล้ามานิดหน่อยเอง กินเบียร์มานิดนึง ไม่เมาครับไม่เมา โอ้โห สุดท้ายครับ และท้ายที่สุดแล้วอ๋อสุดยอด หล่อเป็นบ้าเลยโอ้โห สุดๆครับ Yes fucking video.